สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV CENTER รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกระดาษ Post-it Super Sticky 3M นั่นเองค่ะ ในแพ็คมี สาม เล่ม สาม สีด้วยกันนะคะ ซึ่งได้แก่สีดำ สีชมพู และสีขาวค่ะ เป็นขนาด สามคูณสาม นิ้ว จำนวน เก้าสิบ แผ่นต่อเล่มนะคะ เป็นกระดาษโน้ตคุณภาพผิวกระดาษเรียบเนียนเขียนได้ง่าย มาพร้อมกับกาวคุณภาพติดแน่นแต่ไม่ทิ้งคราบกาวเมื่อลอกออกนะคะ ข้อดีของกระดาษโน้ตหรือโพสอิทก็คือ จะช่วยเน้นย้ำข้อมูลหรือเนื้อหาที่สำคัญ จัดการงานได้อย่างมีระบบ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการเรียน สีสันยังจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความจำได้ดีมากๆอีกด้วยนะคะ หากใครสนใจกระดาษโน้ตคุณภาพดี ก็ขอแนะนำรุ่นนี้เลยล่ะค่ะ สามารถกดทักเข้ามาสั่งซื้อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ